สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งสวยๆนะคะ คันนี้ Mitsubishi Lancer นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก auto glxi ค่ะ เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด ชื่อลำดับที่สองนะคะ บอดี้สวยค่ะ รถไม่เคยแก๊สนะคะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระจกพับไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ มีดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะคะ สภาพภายในเป็นเบาะหนังในโทนของสีครีม สวยดูดีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย power ขับขี่ใช้งานได้ปกติค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด สนใจดูรถสามารถเข้าไปดูได้ที่ เดอะมอลล์บางแคนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ